สวัสดีค่ะ จุนโกะเมามอยค่ะ พี่จูนจะทำคลิปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้มีแขกรับเชิญด้วยค่ะ แขกรับเชิญที่ว่ามาพักที่นี่ เขาเป็นเจ้าของที่พักค่ะ แล้วเขาก็จะมาสำรวจที่พักทุกคนเลย แล้วก็มานี้ถึงคิวดิฉันนะคะ อ้าว ไปไหนล่ะ อยู่ตั้งนานไม่ไป พอเปิดคลิปไปเฉย รำคาญน่ะสิ <laughs> ลูกเหมียว เหมียว หนูเข้ามาหาสักเหมียวหนึ่งเหมียว เหมียวจะจับหน่อยอ้วนมากเลยอ่ะ จับหน่อยลูกเหมียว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 มาเที่ยวบ้านหน่อยเร็วเหมียวเหมียวเหมียวเฮ้มามานั่งเฝ้าเหรอลูกหืมจะเข้ามาเปล่าตรงนี้อุ่นนะอ๋อต้องคอยมองความเรียบร้อยตรงนี้เนาะอ้าวจะเข้ามาไหมอ่ะเข้ามาเข้ามาอ่ะสำรวจเข้ามาสำรวจมาอ่ะเข้ามาสำรวจแล้วจะสำรวจไหมว่าไงหืมหืมเมื่อกี้เข้ามาถึงตรงนี้แล้วอ่ะจะไปไหนล่ะมามาอืมอ๋อเขาเป็นแมวของที่นี่นี่เขามีปลอกคอชื่อชื่อโรงแรมเลยนะเป็นแมวของที่นี่เหรอลูกเขาเป็นเจ้าของเขามาดูว่าเรากางเต็นท์เรียบร้อยหรือเปล่าเอาเข้ามาไหมคะจะเข้ามาไหมเข้ามาเปล่าเมื่อกี้เข้ามาถึงตรงนี้เมื่อกี้ขึ้นมาบนที่นอนเลยนะเข้ามาสำรวจถึงที่นอนเลยอืมหนูเป็นแมวของที่นี่ค่ะนี่ชื่อนี่หนูนี่นี่เป็นแมวของที่นี่ค่ะ Amber Kiwi Holiday Park จริงๆจริงๆหนูเป็นประธานบริษัทใช่ไหมแล้วหนูก็มาสำรวจใช่ไหมคะว่าว่ากางเต็นท์เรียบร้อยหรือเปล่าใช่ไหมคะอืมโอ้ยจุดแมวใครใครให้หนูเข้ามาคะใครให้หนูเข้ามาสำรวจหนูเข้ามาสำรวจเต็นท์เหรอ?